สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มลชีวิตคนไตต่างแดนครับ อยู่ที่เถียงไร่นะครับ วันนี้มลอาจจะนอนที่นี่ แล้วก็บ่าวปางบอกว่า เดี๋ยวจะไปหานะ อะไรเงี้ย เขาไปช่วยเมียเขาเกี่ยวข้าวอยู่ตอนนี้ มลก็เลยต้มหอยไว้รอนะครับ ไปเก็บหอยมา ว่าจะทำอะไรกิน <coughs> ด้วย พริก <coughs> ขอพริกนะครับ ผักชีก็เก็บเอาในไร่นี่แหละนะฮะ แล้วขโมยเขาจะมากินด้วยนะ ก็มาเลย ว่าแฟนคลับถามหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในไร่ในสวน พี่น้องรู้ว่าอันนี้มันคืออะไรนะ มันคือไขมันวัว โอ้โห เมื่อกี้ก้อนใหญ่เลยแหละ แต่ว่ามันละลายไปแล้ว จึงแบบไหน ถ้าเกิดคนในที่เป็นโรคกระเพาะอ่ะ เขาต้องกินแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดกินแบบนี้แล้วอย่าไปอันนั้นนะครับพี่น้องเนาะ อย่าไปกินน้ำเย็นนะ ถ้าเกิดกินน้ำเย็นอ่ะ มันก็ อย่าไปกิน อย่ากินน้ำร้อน ถ้าเป็นโรคกระเพาะ ถ้าเกิดปวดท้องอะไรเงี้ย ในหน้าตาที่มันเป็นแบบนี้อะ ไข่บ่ เห็นไหม อันเนี้ย ถ้าเกิดกินน้ำร้อนมันก็จะไม่นั่นนะ เราต้องกินน้ำเย็นตามอย่างเงี้ยนะ นี่ อ้าว ร้อนมาก กินเถอะ ร้อนจริงๆ อันนี้น้ำจิ้มของเรา แต่ว่ามลจะกินหอยนะครับ กับน้ำจิ้ม แต่รอบ่าวปางยังไม่มาเลย จะมาหรือเปล่ายังไม่รู้นะ แต่ว่ามลจะแบ่งไว้ให้ แล้วถ้ามามลก็จะให้เขาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อน้ำจิ้มมลก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ในป่าเนาะ มีพริกแห้ง แล้วก็มีผักชี แล้วก็มีน้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลา ชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้มลก็จะผ่าหอยออก แล้วมลจะไปกินกลางสวนนั่นแหละ จะไปให้พี่น้องดูวิวธรรมชาติของสวนมลนะครับพี่น้องเนาะ ถึงว่ามลช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมลจะพรวนดินสวนฝิ่นเสร็จเมื่อไหร่มลก็จะกลับไปนะครับพี่น้องเนาะ เราไป เดี๋ยวมลเอาหอยออกแล้วก็มลเราไปกินในสวนกันครับ พี่น้อง มลก็ <coughs> เอาผักชีตรงนี้นะครับ ไปกินกับผักนะ นี่ ผักชีของมล โอ้ ตรงนั้นก็เป็นผักชีหมดเลยนะ ตรงนี้ เนี่ย มันไม่ใช่ผักชีหมดหรอก ก็ต้นฝิ่นด้วย เห็นป่ะฮะ ชอบธรรมชาติ แล้วก็มลชอบภูเขาอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเป็นต้นฝิ่นนะครับ แต่ตอนนี้ <coughs> ตอนแรกมลก็จะล้มต้นก่อน ตอนนี้จะตักรากก่อน แต่ว่ามันไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าต้นฝิ่นมันอายุมันก็นานแล้ว มันก็เลยบางทีเราทำไปทำมากลัวว่ามันโมโห <laughs> มันเหี่ยวครับ นี่นะคะ แล้วมลมาต้องมานอนได้นะครับ บางที่มีหมูป่าหรือว่ามีคนอะไรเงี้ยมา แต่ว่าหมูป่าเนี่ย มาปังกับป้าปันว่าเขาจะมานอนกับมล ถ้าเกิดไม่มานอน มลนอนคนเดียวก็ไม่ได้เนาะ นี่ครับ นี่ต้นฝิ่นหมดเลย แต่ว่าบางอันมันยัง เขาเรียกว่ามันติดกันเกินไปแล้ว มลต้องเอาทิ้งมั่ง ไม่งั้นยางฝิ่นมันก็จะไม่ค่อยลูกใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างเช่นตรงนี้มลจะให้พี่น้องดูนะ เดี๋ยวค่อยไปกินกันดีกว่าเนาะ เพราะว่ามลแบ่งหอยไว้ บ่าวปังถ้ามาก็จะทำอีกคลิปนึง ตรงนี้ คือตอนแรกก็ไม่มีดินหรอก มลก็เอาดินจากข้างล่างนะฮะ จากด้านล่างตรงเนี้ย แล้วก็มาใส่ แล้วก็มลก็ผูกฝิ่นไป เนี่ย เห็นปะ มลก็ผูกฝิ่นไป ฝิ่นน่ะ มันก็ออกได้ตามฤดูหนาวที่มีน้ำค้างเยอะๆ อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวตอนเช้า พรุ่งนี้เช้ามลจะถ่ายให้ดูนะ กินกอผีแบบร้อนๆ อะไรอย่างเงี้ยให้ดูนะครับ นี่ แล้วก็ติดด้านล่างนะครับ ยังเหล็ก <laughs> ตรงนี้ยังเหล็ก เดี๋ยวก็ต้องถอนทิ้งมั่งครับ นี่ฮะ มีไปหมดมันก็ไม่เลยเสมอกันไปหรอกเนาะ ต้นฝิ่นก็นะครับ มันก็ทำตามหินตามอะไรไป นี่ นี่ครับ อย่างเช่นตรงนี้ คือมลเอาดินขึ้นไปนะฮะ ข้างล่างจะเป็นพวกเศษไม้หรือว่าพวกลวกพวกอะไรต่างๆ เนี้ย มลก็ ตอนแรกมันจะเป็นรูแบบเป็นหลุมลึกๆ นิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ มลก็เอาพวกเศษไม้เนี่ยแบบพวกเนี้ย รากไม้รากอะไรที่มลติดตัดออกอะ มลก็เอามาใส่นะฮะ มาใส่แล้วก็เอาดินไปถม ไปถมปุ๊บทีนี้มลก็เอาฝิ่นไปใส่เลยนะครับ ผักอะไรต่างๆ เนี้ยมันก็จะงามนะ วันนี้ ปีนี้ผักคะน้ามลไม่ได้ใส่ เพราะว่าไม่ได้สั่งเมล็ดพันธุ์ที่ประเทศไทยมาครับ ส่วนฝิ่นมลจะมีอยู่ตามฤดู ตรงนี้เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้มลก็เอาดินใส่เหมือนกัน ทำให้มันสวยงามนะครับ แต่ว่าอะไรผลประโยชน์ยังไงเนี่ยมลไม่รู้ แต่ว่ามลว่าอยากให้มันสวยงามครับ นี่ ลงอยู่ด้านล่าง มลถ่ายพี่น้องดูนะครับ นี่นี่ เห็นปะ เหมือนว่ามันใช้ได้เนี่ยฮะ ตอนแรกมันก็รกๆ เหมือนข้างบนเนี่ย มันก็เอารกทิ้งแล้วก็เอาดินใส่นะครับ เห็นปะ นี่เห็นปะ ตรงนี้ก็คือเป็นกอไม้ไผ่นะครับ ที่มันตัดทิ้งไปแล้วก็มัน เขาเรียกว่าอะไร พระอาทิตย์ไม่ถ่องเนาะ แล้วก็ตอนที่เรามาเอาหน่อไม้หุ่นไฟสมัยก่อน ตอนนี้ ตอนแรกมันก็รกๆ แบบนี้ มันก็ ฝิ่นมันก็ออกเลยทุกที่นะฮะ ดูเลย <laughs> ตามซอกตามมุมตามอะไรมันก็ออกไปหมดเลยอะ เยอะมาก มันก็อยากทำให้แบบเวลาหลอกมันช่วยๆ อย่างเงี้ย มันก็อยากให้พี่น้องได้รู้เนาะ ว่าจ้างเขามาก็หลายตังค์แล้วเหมือนกันนะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวตอนนี้มันยัง มันเยอะ ปีนี้มันทำเยอะนิดนึง เพราะว่าปีนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าต้นมันห่างดูมันก็จะโตๆ เนาะ มนยังมาไถพี่น้องดูหน่อยแล้วอีกนิดนึง ให้มันช่วยกว่านี้อีกนิดนึงก่อน แล้วมนค่อยไถให้พี่น้องดูอีกทีนะครับ ว่าสวนฝิ่นของมนเนี่ยมันเยอะขนาดไหน แล้วมนก็จะให้พี่น้องดูว่ารายได้ของมน มันพอกินพอใช้กันอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องขอโทษขออภัย FC นะครับ ทุกท่านที่ให้กำลังใจมนตลอดมา แล้วก็ที่มนไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะครับ อะไรอย่างนะฮะ นี่ถ้าเกิดเป็นต้นอ่อนแบบนี้เนี่ย มนก็ต้อง สมมุติถ้าเกิดมนมีเวลานะ มนก็ต้องให้เนี่ย เราก็ต้องเอา นี่ครับ นี่แหละ อยู่ไหนล่ะ เนี่ย มนก็ต้องเอารากมันออกมา ตักน้ำค้าง อย่า ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ อย่างเช่นตัวนั้นมันติดไปหน่อย เราก็ถอนทิ้งเลย อย่างเงี้ย แกงกินได้นะครับ แกงจืดๆ ได้เลย ถ้าต้นอะไรไม่สมบูรณ์เราก็เอาทิ้งไปเลยนะครับ ต้องทำอย่างนี้ ในธรรมชาติมากๆ เห็นปะ ให้มันวางแบบนี้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดมันอันนี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะอ่อนขึ้นมานะครับ ตอนแรกเขาก็ไม่ให้ทำกันหรอก ว่ามันผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นเลย แต่ที่นี่เขาอนุญาตให้ทำว่า ถ้าใครเป็นโครงการแพทย์ทางสิ่งเนี่ยเขาก็ให้ทำนะครับ อย่างเช่นผักกาดได้มันอันนี้เราก็ถอดออกมาทำกับข้าวได้เลยนะ ในมันติดแล้วก็ออกไปเลย ถ้ามันติดกันเกินไปแล้วมันจะไม่งามไง เราก็ต้องถอนทิ้ง อย่างนี้นะครับ โอ้ ต้องไปล้างมือแล้วครับ <laughs> ทีนี้ ต้องอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเราเอาอันแบบว่าต้นที่มันไม่สมบูรณ์ หรือว่าต้นที่มันออกติดๆ กันอะ มันก็จะงามนะครับพี่น้อง อ่ะ มลไปล้างมือแล้วไปกินกันก่อนดีกว่า มลยังถ่ายให้พี่น้องดูไม่หมดเลยนะ มันเยอะ เพราะว่าทั้งไร่เลยมลใส่หมดเลยนะวันนี้ เอาปีเนี้ย เพราะว่ามลก็คิดว่าถ้าเกิดว่าราคาดีเลย มลก็อยากจะได้รถกระบะเก่าๆ แก่ๆ สักคันนึง จะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็พอซื้อข้าวสารกินกับน้องๆ ไปวันๆ นะครับ มลจะไปพาพี่น้องไปเอากระชายป่ามากินนะครับ นี่กระชายป่าเราก็มีอยู่ตรงนี้ กินได้เลยนะ นี่คือเป็นต้นกระชายป่านะครับ เอาผัดเผ็ดปลาไหลหรือว่ากินกับน้ำพริกปลาทู นี่ปลาทูอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนี่ มลจะกินให้พี่น้องดู มันอร่อย ไม่เผ็ดด้วยนะ นี่ตรงนี้จะเป็นต้นกระชายป่าหมดเลยนะฮะ เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ อยู่ในป่ามาตลอดฮะ ผมก็ยุ่ย ผมก็ยาวแล้วครับพี่น้องเนาะ อีก 2-3 วันมลก็จะเข้าในเมือง เราจะไปตัดผมซะหน่อย แต่ว่ามลยังทำภารกิจยังไม่เสร็จเลยนะครับ มาเรากินกันตอนนี้ กระชายป่าของมลก็ปอกเปลือกมันทิ้งนิดนึงก็เลยนะ แล้วก็กินได้เลย กลบนิดนึงไม่เป็นไร พริกเผาครับ แล้วที่สำคัญไม้ของเราไปไหน เอ้ย ไม่ต้องตกขายเลย แต่แค่หอยไม่มีอะ เอ้ย ไม่กดไม่ได้ ตกหายไหนก็ไม่รู้ อยู่คนเดียวแล้วจะถึงน้ำอุ่น คิดถึงน้ำอุ่นมากเลย ตอนนี้มลก็จะจิ้มเข้าไปแบบนี้นะฮะ โอเค กระชายป่าหอมมากๆ ถ้ามลก็อยากถ่ายแบบว่าธรรมชาติที่สวยงาม แต่ว่ามลเรารออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไว้พรวนดิน หลังจากพรวนดินเสร็จแล้วมันก็จะงาม แบบนี้ไปเป็นแกงจืดได้เลย เมื่อกี้มันเตะไปหน่อย มองไม่เห็นเนาะฮะ อยู่ในป่าก็ถ่ายในป่านะครับพี่น้อง ว่าเมื่อไปทำกับข้าว ผัดเผ็ดหอยซะดิ ว่าอย่างนั้น พริกเผา นี่ฮะ คิดถึงกันไหม เวลาไม่ได้ลงคลิป มันมืดเอาไป ปังจะมาไม่มาไม่รู้ ไม่เหมือนอยู่กับเราเนาะ หมอเขาอยากกิน อยากออกคลิปก็เลย ก็มาเลย ก็เลยว่า ไปชวนตลอด แต่บางทีแม่เขาจะไม่ค่อยมา ไม่ค่อยให้มา แต่มลเลี้ยงหมอปลาจนโตเลยเหมือนกันนะ เปลือกหอย เอ้ย เปลือกหอย เศษเปลือกหอย หอยเวลานี้มันไม่ใช่หอยในตลาด มันหวาน หมุนไปตามเลย เนี่ยครับ เห็นบ่ นี่เห็นไหนก็สวย เฮ้อ รู้ตกเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นไร นี่ไม่กินแล้ว ที่พวกผมเฉยๆ ปึ๊บ ตึง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งหอมเลย เอ๊ะ ไม่จิ้มไปไหนแล้วล่ะ ตกดินไปแล้ว นี่ อร่อย อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ มากินหมดเลยครับ โอเคครับ โอเคครับพี่น้อง ของกินในป่าสมุนไพรนะครับ มันอย่างเช่นกระชายป่าอะไรเงี้ย มันก็ถ่ายพี่น้องให้ดูแล้ว มลก็เลยลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แล้วอีกนิดนึงมลก็จะไปลงคลิปกับน้องอุ่นในเมืองนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องทาง ช่วงนี้ก็มลก็ต้องอยู่ในสวนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้มลถ่ายไปแล้ว <laughs> มลลืมติ๊กนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆ ครับพี่น้อง ฝากด้วยนะครับพี่น้องเนาะ เดือนนี้จะมีค่าข้าวสารหรือเปล่า ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ